สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดเคล็ดลับ วิธีสังเกต คนมีองค์เทพแฝง ร่างทรงม้าทรง จริงหรือลวงโลก โดยเรามาดูกันว่ามีวิธีสังเกตอย่างไร ว่าตัวเราเองหรือบุคคลนั้นมีองค์เทพแฝงจริงๆ หรือว่าเราเพียงแค่มโนไปเอง ว่าอาการที่เราเป็นหรือที่เราเห็นคนอื่นเป็นอยู่นั้น ใช่ลักษณะอาการของคนที่มีเทพแฝงอยู่หรือไม่ หรือเป็นอาการเริ่มต้นของความเจ็บป่วย หรือโรคชนิดใดชนิดหนึ่งกันแน่ เรามาดูกันว่าวิธีสังเกตนั้นมีอย่างไรบ้าง ข้อสังเกตมนุษย์ที่มีองค์เทพ มนุษย์ผู้ที่มีองค์เทพแฝงอยู่นั้น สังเกตด้วยตนเองไม่ยาก 1. มึนศีรษะข้างเดียวเป็นประจำ บางทีทางการแพทย์ว่าเป็นไมเกรน 2. หนักต้นคอ บางครั้งหนักบ่าสองข้าง เหมือนมีใครมาขี่คอ บางทีขับรถอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหนักบ่า 3. แน่นหน้าอกเป็นบางครั้ง เหมือนคนหายใจไม่อิ่ม บางคนเป็นบ่อย จนหมอว่าเป็นโรคหัวใจ 4. ผันแม่นยำ มีลางสังหรณ์แม่นยำ บางทีเรียกสัมผัสที่ 6 หรือซิกเซน 5. ชอบผัน หรือตีเป็นตัวเลข เสี่ยงโชคได้ใกล้เคียง บางทีผิดแต้มเดียว กลับบนกลับล่าง กลับหน้ากลับหลัง ซื้อทีไรก็เสี่ยวไปเสี่ยวมาเป็นประจำ แต่ถ้าไม่ซื้อ เที่ยวบอกใครเขาก็จะถูก 6. บางครั้งหูก็จะได้ยินเรียกชื่อเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบก็มี เสียงดังก้องในหูก็มี 7. ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่ที่มีอะไรลึกลับ จะรับรู้ได้โดยการสัมผัส ขนหัวลุกไปทั้งตัว 8. บางครั้งสวดมนต์เป็นภาษาบาลีอยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอื่นรัวเร็วขึ้นมา 9. หากนั่งสมาธิจะได้หูทิพตาทิพเร็วกว่าคนทั่วไป ดังนั้นอาการบางอย่าง หาหมอดูก็แล้ว กินยาก็แล้ว มันไม่หายก็ให้นั่งสวดมนต์สมาธิตามที่ว่าแล้วแผ่เมตตาบ่อยๆ ทุกๆอย่างมันก็จะหายไปเอง เสี่ยงโชคลาภก็จะได้ เพราะบารมีที่ทำมานี่แหละ แต่บางอย่างอาจเกิดขึ้นโดยการกระทำของสัมภเวสี ก็เป็นไปได้โดยเช่นกัน โดยหนึ่งปวดศีรษะเป็นประจำ จนบางครั้งปวดมากจนทนไม่ไหว หมอว่าเป็นความดันบ้างก็แล้ว แต่ควรกวดเช็คแก้ไข อาจเป็นสัมภเวสีเกาะอยู่ในศีรษะได้ 2. ปวดไหล่เป็นประจำ หมอว่าเป็นเส้นเอ็นอักเสบ กินยาทายาก็แล้วมันไม่หาย ตึงไปหมดถือว่าผิดปกติ 3. มือเท้าชาเป็นซีก บ่าไหล่หรือสะโพก หัวเข่าก็ตาม 4. แน่นหน้าอกมากผิดปกติ 5. ปวดบริเวณกระเบนเหน็บ บางทีการแพทย์ระบุว่าหมอนรองกระดูกทับเส้น เว้นแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ ลื่นหกล้มจนกระแทกพื้นอย่างแรง นั่นก็จะต้องพิจารณารายละเอียดในแต่ละกรณีต่อไป อาการเหล่านี้อาจไม่เกี่ยวกับองค์เทพ แต่เป็นการแทรกซ้อนจากวิญญาณเร่ร่อน หรือสัมภเวสีที่ไม่มีที่อยู่นั่นเอง องค์เทพที่จะมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ การที่องค์เทพที่จะมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์นั้นก็มีเหตุสองประการคือ 1. ยามยุติ หมายถึงภาระหน้าที่ในการเกิดเป็นมนุษย์ตามวาระและเป็นส่วนหนึ่งของเทพที่ลงมาจุติเพื่อมารับกรรมบางอย่าง และมาทำหน้าที่การเป็นผู้นำในทางด้านศาสนา เช่นพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เป็นผู้นำทางฝ่ายสงฆ์หรือฆราวาสก็ตาม เป็นผู้ไผ่ในการปฏิบัติจนได้ญาณหรือฌานและมักจะลำบากในช่วงแรก แต่จะสบายในช่วงปลาย 2. ญาณแฝงหมายถึงองค์เทพในระดับต่างๆ ที่ยังไม่ถึงวาระการเกิดเป็นมนุษย์ แต่มีความเลื่อมใส ปรารถนาที่จะส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการสืบพระศาสนาด้วย ครั้งที่จะลงมาเกิดใหม่เพื่อสร้างบุญ ก็จะต้องรอเวลาอีกนาน ก่อนจะถึงเวลานั้น ญาณนี่แหละที่ถูกมักเรียกกันว่า องค์ ซึ่งแยกตามภาระหน้าที่ได้สองประการด้วยกัน ความสัมพันธ์ในอดีต คือให้การอารักขาผู้ที่มาจุติเป็นมนุษย์ เพราะเคยเกี่ยวสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เมื่อร่างนี้ได้ทำบุญและแผ่เมตตาให้ ก็จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน ขณะเดียวกันก็จะเริ่มปกป้องคุ้มครอง ช่วยเหลือการทำมาหากิน เตือนจิตเตือนใจ ก่อให้เกิดเป็นลางสังหรณ์ในเรื่องราวต่างๆ จะพาสร้างบุญบารมีทนุบำรุงพระพุทธศาสนา บางครั้งเวลาสวดมนต์นั่งกรรมฐาน องค์เทพท่านจะพาสวดมนต์เป็นภาษาเบื้องบน หรือภาษาเทพไปเลยก็มี ความสัมพันธ์ดังกล่าวได้แก่ 1. เคยมีบุญคุณกันมาก่อน ที่จะลงมาจุติเป็นมนุษย์ หรือในอดีตชาติ 2. เคยติดหนี้บุญคุณกันมาก่อน ก่อนที่จะลงมาจุติเป็นมนุษย์ หรือในอดีตชาติ 3. เคยเป็นบุตรหลานหรือบริวารกันมาก่อน 4. เกิดจากการสวดมนต์อ้อนวอน ขอบารมีจากเทพเป็นประจำ จึงลงมาช่วยทำหน้าที่เป็นม้าทรงหรือร่างทรง ในกรณีเช่นนี้ส่วนใหญ่ จะตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ เนื่องจากองค์เทพที่มาจับร่างเห็นว่าเป็นคนดี และมีบารมีพอ แต่บังเอิญมาหมดอายุขัยก่อน ท่านก็เลยต่ออายุให้ ดังนั้นร่างนี้จึงต้องสร้างบารมีชดใช้หนี้บุญคุณขององค์เทพ โดยเป็นร่างทรงหรือสืบที่จะติดต่อมนุษย์ เพื่อสร้างบุญบารมีร่วมกัน ในการทำนายทายทัก รักษาโรคลื่นอื่น สุดแท้แต่องค์เทพท่านจะเห็นเป็นที่สมควร และเมื่อถึงเวลาหรือหมดหน้าที่ก็คงต้องตายจริงๆ บางคนอาจสงสัยว่า เทพพรหมมีบารมีมากพอแล้ว ทำไมจึงต้องลงมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์อีก ทั้งที่ร่างกายมนุษย์มีแต่ของเน่าเหม็นเต็มไปหมด ดังนั้นเราควรศึกษาให้เข้าใจ ให้หายสงสัย เพราะความเป็นเทพพรหม แม้จะได้ชื่อว่าเป็นสุคติภูมิ แต่ก็ต้องย่อมมีอายุขัย แม้จะเป็นหมื่นปีแสนปี สักวันหนึ่งต้องมาถึง ก็จะต้องลงไปจุติใหม่ตามวิบากกรรม เหตุฉะนั้นเทพพรหมผู้ไม่ประมาทจึงต้องขนขวายหมั่นสร้างบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อันหนึ่งในความเป็นเทพพรหมนั้น ย่อมอยู่ในสภาวะที่เรียกกันว่า โอปาติกะ คือมีความเป็นทิพย์ที่ละเอียด ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตาเปล่าได้ เว้นแต่ผู้ที่มีการฝึกจิต เลื่อมใสละเอียดในระดับเดียวกัน จึงสามารถมองเห็นตัวกันได้ ดังนั้นหนทางแห่งการสร้างบุญจึงมีขีดจำกัดด้วยอานิสงส์แห่งบุญนั่นเอง ไม่เหมือนมนุษย์ย่อมสามารถบำเพ็ญบารมีได้ ถึงขั้นสูงสุดถึงพระนิพพาน แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้า ท่านอยู่สวรรค์สันดุสิตก็ยังต้องมายุติในภพมนุษย์ เพราะต้องอาศัยสังขารหรือธาตุทั้งห้าเพื่อชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมจนบรรลุพระโพธิญาณได้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีองค์หรือเปล่า หรือชอบไปเที่ยวหาร่างทรงตามตำหนักต่างๆ เป็นเทพจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงสัมภเวสีที่แอบอ้างหากินไปวันๆ พอถูกเขาทักว่ามีองค์ ก็เลยทานทับขันธ์ห้าไปเลย ก็มี ถ้าทำถูกก็ดีไป แต่ถ้าทำไม่ถูกกลายเป็นว่า เอาผีมาใส่ในตัวก็จะซวยกันไปใหญ่ เพราะบางทีเราไม่ทราบว่าตำหนักไหนแท้หรือเทียม บางคนไม่มีอะไร แต่พอเห็นเขามีองค์ ก็พานอยากจะเป็นบ้าง ก็เลยทำให้มีทั้งคนทรงเจ้า เจ้าเข้าทรง ก็อยู่ในวิจารณญาณของทุกๆท่าน ที่ต้องพิจารณา จงศึกษาให้ดีเสียก่อน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราลุ่มหลงในเรื่องของเทพพรหม เพราะไม่ใช่ทางหลุดพ้น ยังจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก จึงไม่สอนให้ไปยึดติดกับภพภูมิเหล่านั้น แต่ไม่ทรงปฏิเสธในเรื่องของเทพพรหมว่ามีจริง เพราะแม้ครั้งพุทธกาลก็เคยเสด็จไปโปรดพุทธมารดาในสันสวรรค์ดาวดึงส์แม้ในพุทธกิจก็ยังแบ่งเวลาไปโปรดเทพเทวดาในสันภูมิต่างๆ จนมีผู้สำเร็จในอริยบุคคลไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ จะมีองค์หรือไม่ก็ตาม ถ้าท่านหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แผ่เมตตาถึงครูบาอาจารย์ องค์เทพเทวาที่คุ้มครองรักษาตัวเอง ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะการที่มีองค์เทพอยู่กับตัวเหล่านั้น ก็ด้วยเพราะที่เหตุได้กล่าวมาข้างต้น คือปรารถนาที่จะได้ร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกัน และช่วยเหลือผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกันมาก่อน จึงพาสังขารผู้เป็นร่างทรง สร้างบุญสร้างบารมี ทำบุญไหว้พระสร้างแต่กรรมดี สอบช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเราทำได้ดังนี้ ก็จะไม่มีความจำเป็นอะไร ที่จะต้องไปรับขัน เทพเป็นผู้ที่มีจิตเมตตา ประกอบด้วยหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป จึงย่อมไม่สร้างปัญหาใดๆ ให้กับร่างสังขารที่จะมาอยู่ด้วย เพราะท่านเกรงกลัวต่อบาป การที่จะทำให้มีความเจ็บป่วยหนักหนาแสนสาหัส หรือลงโทษอะไรหนักหนานั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หรือเรียกได้ว่าไม่มีเลยดีกว่า นอกจากจะมีแต่คอยช่วยเหลือเท่านั้น และในกรณีที่มีแต่ความเจ็บป่วย มีปัญหาในหน้าที่การงาน การเงินจนกระทั่งล้มละลาย นั่นถือเป็นเรื่องของวิบากกรรม ยากที่ใครจะเข้าไปแก้ไขได้ นอกเหนือการให้ความช่วยเหลือช่วยประคับประคอง หรือดลจิตดลใจให้ได้พบ หรือไปหาผู้ที่สามารถที่ช่วยแก้ไขวิบากกรรมในส่วนนี้ได้ ดังนั้นบางทีพอรับขันเข้า แล้วหันหน้ามาปฏิบัติ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ อะไรอะไรมันก็ดีขึ้น ตามบารมีของตน เพราะก่อนหน้าเมื่อยังดีอยู่นั้น ก็ไม่เคยคิดปฏิบัติอย่างจริงจัง ทำบุญก็มีบ้างตามโอกาสเท่านั้น เพราะหากเทพจะมาอยู่ด้วย ก็คงไม่จำเป็นต้องทำพิธีอะไรมากมาย การรับขันเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาเพียงเท่านั้น เพราะท่านที่จะมาอยู่กับมนุษย์นั้น บางทีก็ติดตามมาตั้งแต่เกิด อยู่ติดตามเรามาตลอด เพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง สุดท้ายดีขอขอบพระคุณที่มา ข้อมูลมาณที่นี้ ที่ได้จัดทำเรียบเรียง เนื้อหาดีๆแบบนี้ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ ในเรื่องข้อคิดดีๆเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย และขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับ